กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
เอาละค่ะช่วงนี้สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมมาแล้ววันนี้อาจารย์มาคุยกันเรื่องมองต่างมุมนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสนั่นครับ
ค่ะเชิญค่ะอาจารย์
วันนี้มามองต่างมุมนิดนึงในเรื่องทางสังคมนะครับ
ค่ะ
อย่างกรณีที่เป็นข่าวแม่ทัพภาคหนึ่งล้อมรั้วนะครับ
ค่ะ
แล้วคนก็ไปตำหนิติเตียนท่านว่าเป็นทำไมไม่ลองไปไม่ผลักดัน คือจะมองให้ดีอีกมุมเลยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ว่าไม่พยายามให้เขาลุกล้ำพื้นที่เกิน นะถ้าดันก็ต้องดันออกแล้วมีนักวิชาการบางคนก็เสนอว่าจริงๆพวก เขมรที่อยู่ตรงนั้นนะควรจะให้ตำรวจเข้าไปจัดการ เพราะเข้ามาเมืองโดยไม่รับอนุญาต
ค่ะ
ผมว่ามันก็ดีนะคืออย่างนี้ผมอยากให้มองว่าวันนี้เรามีความคิดที่ต่างกันมากแล้วก็ตำหนิติเตียนกันเกินเหตุแต่ว่าถ้าเราเสนอเป็นเหตุเป็นผล ที่จะพอจะพูดคุยได้เนี่ย ผมว่ามันก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ ไม่อยากให้มีการทะเลาะเบาะแว้งมูนี้แม้กระทั่งเรื่องวัดพระบาทน้ำพุโอ้โหมันไปกันใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ
หนักจริงๆจริงๆหลวงพ่อท่านเคยมาที่เราเนาะ แต่วันนี้รู้สึกเหนื่อยกับ
ค่ะ
บ้านเรานี่ข้อขัดแย้งมันเยอะผมเลยบอกว่าต่อจากนี้ไปนะเราในสังคมเราควรจะมองต่างมุมและปรับจุดให้ได้ว่าอะไรที่ดีกว่าควรจะไปทำไม่ควรจะทะเลาะกันมากเกินไป ก็ฝากเป็นข้อคิดแค่นี้แหละครับวันจันทร์
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้ท่านแรกก็สอบถามเกี่ยวกับเรื่องวัดพระบาทน้ำพุนี่แหละค่ะเขาก็ถามว่า คุณศิวะนะคะเขาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยอยากจะทราบว่าอาจารย์ได้ดูเรื่องที่ทีมทนายของวัดพระบาทน้ำพุออกมาแถลงกันหรือเปล่าเขาถามว่าถ้าอาจารย์ดูนะคะอาจารย์ได้อะไรบ้างอยากทราบค่ะ
ยังไม่ได้อะไรเท่าไหร่ไม่ชัดเจนครับ
ไม่ชัดนะ
ยังไม่ได้สร้างความชัดเจนนะยังวกไปวนมาคือหลายคนที่มาเนี่ยผมว่าอย่างคนที่มีนามสกุลคล้ายกับผู้ตายเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่คล้ายกับหลวงพ่อเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าท่านเข้ามาอยู่ในวัดนี้ได้ยังไงวันนี้ความเข้าใจหลายคนแต่ว่า อย่างว่านะครับคุณธนาลองดูนะ โทรทัศน์ต่างๆยังยืนยันว่าเป็นเลขประจำตัวเดียวกันทั้งที่กระทรวงมหาดไทยบอกคนละเลขผมเลยว่าไม่รู้จะเชื่อใครวันนี้จะพยายามจะนั่งดูไปก่อนอย่าเพิ่งไปตกใจแต่ถ้าท่านผิดจริงเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
มองอีกมุมนึงเหมือนกันนะ ไม่จริงเนี่ยผ่านมาเกือบอาทิตย์แล้วนะ
นั่นน่ะสิคะ
จะแจ้งข้อหาอะไรไหมล่ะคือสงสัยตรงนี้แหละ ก็ฝากติดตามดูต่อไปครับอย่าเพิ่งวิตกมากความจริงมีหนึ่งเดียวเท่านั้นเองครับ
ค่ะ แต่ช่วงนี้บ้านเรามีหลายเรื่องมากให้ตามนะคะ 29 สิงหาคมนี้หลายคนก็รออยู่นะคะคุณทิวาสอบถามมาบอกว่า ผลไม่ว่าจะออกมาบวกหรือลบเนี่ยนะคะอยากฟังความคิดเห็นจากอาจารย์ว่า แนวโน้มจะไปยังไงต่อค่ะ
คือในความเห็นผมเนี่ยผมว่ามันคือที่เขาต่อสู้กันอย่างนี้หมอ นายก ใช่ไหมประการที่หนึ่งประการที่สองประเทศยังไม่เสียหายที่เราเคยพูดกันความเสียหายไม่จำเป็นต้องอะไรที่พังทีโลราบนะครับความชื่อเสียงความรู้สึกแม้ก็จะฟ้องหมิ่นประมาททำไมความเสียหายทางความรู้สึกมันก็มีทีนี้ผมบอกว่าถ้ามันเป็นผมเนี่ยถ้าอยากให้ลองคิดดูว่าเวลาเจรจานะลุงจะเอาอะไรหนูจะให้ละครับแล้วก็ไปเจรจาที่กองทัพถ้าผมจำไม่ผิดที่ศรีสะเกษหรือไง
ค่ะ
เปิดด่านได้ไหมเปิดได้พร้อมกันมันสอดคล้องพอหรือยังเพราะถ้ามองในมุมนี้เนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ในฝั่งทั่วๆไปในนักกฎหมายอย่างเราเนี่ยเราก็คิดว่ามันน่าจะไม่รอดครับน่าจะไม่รอดทีนี้ถ้าไม่รอดก็เปลี่ยนนายกใหม่เราก็ไม่รู้ว่าใครแต่ถ้ารอดต่อไปผมก็บอกว่าความวุ่นวายจะเกิดขึ้นมากกว่าเดิม
ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะเพราะไอ้การที่ไปชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ทั้งสองครั้งมันก็ไม่ใช่น้อยแล้วผมว่ามันจะเข้ารูปเดิมสมัยคุณอาคุณน้าท่านนั่นแหละเดี๋ยวมันก็จะมีความวุ่นวายอย่างนั้นแต่
ค่ะ ค่ะ
เห็นด้วยกับหลายฝ่ายว่าท่านถอยเถอะ
อืม
ถอยประเทศจะได้เดินหน้าแต่อย่าเดินหน้าโดยที่เพื่อตัวเองมากกว่าชาติและประชาชนครับ
ส่วนคุณเกษมอยากจะทราบว่ากรณีผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเนี่ยนะคะสมมุติว่าสิ่งที่พูดออกมาให้สัมภาษณ์ ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นแล้วเป็นเจ้าของที่ดินแล้วได้รับผลกระทบเดือดร้อนเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ว่าเลยได้ไหมคะ
ก็คงไม่ถึงขนาดนะครับเพราะท่านอาจจะบอกว่าท่านพูดโดยท่านไม่รู้นะครับท่านพูดโดยท่านไม่รู้ว่ามันมีสค1มีนส3มีเอกสารเกี่ยวกับการแสดงสิทธิ์บางส่วนอยู่นะครับแต่ยังไม่รู้ก็โอเคผมยังมองในแง่ดีว่าท่านอาจจะพูดโดยไม่ทราบแต่มันก็มันเกิดความเสียหายในฐานะเป็นผู้บริหารผู้ดูแลจังหวัดแล้วไม่รู้เลยว่าจังหวัดนี้มีอะไรบ้างใช่ไหมแล้วดันมาไปท่านภูมิธรรมก็ไปต่ออายุอีกเอาเข้าไปใหญ่เลยทีนี้ผมบอกเนี่ยมันอย่างที่คุณสุนันท์พูดบ้านเราหมู่นี้มันมีอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะส่วนคุณวาสุตั้งข้อสังเกตค่ะอาจารย์บอกว่าเรื่องการเอาเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคนตายนะมาใส่แล้วก็ใช้ต่อเนี่ยนะคะเขาบอกว่าถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ทางการเกี่ยวข้องเนี่ยมันไม่น่าทำได้นะคะไม่ทราบว่าอาจารย์คิดยังไงอะค่ะ
ครับ คือถ้าสวมบัตรเราต้องใช้คำว่าสวมบัตรนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐต้องเกี่ยวข้องครับ
ค่ะ
มีที่เคยฟ้องคดีที่อำเภอศรีเชียงใหม่กับที่ ทองผาภูมิเนี่ยจะมีเคยมีครับเป็นการสวมบัตรแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมหาไทยก็บอกว่าเลข3ตัวหลังไม่เหมือนกันก็ไปนั่งดูกันอีกทีแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนคุณนันทนาก็ดูข่าวดารา ที่เมาแล้วขับนะคะแต่ไม่ได้ติดใจดาราค่ะอาจารย์เขาบอกเขาติดใจแฟนดารา
อืมอืม
คือเกรี้ยวกราดหยาบคายนะใช้คำพูดอะไรต่างๆที่มันไม่เหมาะสมนะคะก็เลยอยากจะทราบว่ากรณีแบบนี้ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินคดีเนี่ยความผิดหรือว่าโทษเนี่ยมากมายขนาดไหนคะ
ครับ เขาดำเนินคดีแล้วนะครับดำเนินในขัดขวางหรือการจะดูแล ของเจ้าพนักงานดูหมิ่นด้วยหรือเปล่าในผมไม่ทราบก็อย่างน้อย6 เดือนถึงปีละแต่บอก6 เดือนถึงปีโทษไม่เกินปีศาลก็ไม่ลงหรอกครับเพราะเป็นไฮโซใช่ไหม
ค่ะ
ผมบอกนี่แหละมันเป็นที่อย่างเงี้ยเรา
ค่ะ
คนที่จะเป็นไฮโซได้มันต้องดีทั้ง อะไรนะเรียกอะไรนะทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติส่วนตัวด้วยนะ
อืม ค่ะค่ะส่วนท่านสุดท้ายคุณสุรเดชไปเจอสุนัขจรจัดนะคะแล้วก็ให้อาหารปรากฏว่าก็ให้อยู่ประจำเขาก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบมาเฝ้าอยู่หน้าบ้านตลอดนะคะ
ครับ
แล้วเมื่อเช้านะคะไปกัดลูกของคนที่อยู่ในซอยเดียวกันนะคะปรากฏว่า พ่อของเด็กเนี่ยก็มาคุย กับเขาว่าอยากจะให้ช่วยรับผิดชอบว่าเหมือนแบบเฮ้ยคุณเลี้ยงอ่ะคุณไม่ให้อาหารมันก็ไม่มาอยู่แบบนี้ก็เลยสงสัยว่ามันใช่อย่างที่เขาบอกไหมคะอาจารย์
มันมีคำพิพากษาหลังสุดจะมีในลักษณะนี้ว่าให้อาหารสัตว์จนกระทั่งสัตว์มาติดก็เหมือนกับเลี้ยงสัตว์เหมือนกรณีที่นกพิราบเหมือนนกพิราบ
อ๋อ ค่ะ อืม
ให้เขาจนไปเกิดความเสียหายความเดือดร้อนเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องมีส่วนในการรับผิดด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่เลขที่รักษาผมจำไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสัปดาห์ที่แล้วค้างไว้ที่814วันนี้มาอีก6ก็เป็น820คำถามแล้วค่ะ
โอเคครับ พายุจะเข้าไหมครับเนี่ย
ขึ้นเวียดนามแล้วค่ะอาจารย์นะคะคงใกล้จะเริ่มกระทบกันละ
โอเคนะกรุงเทพนั้นจะท่วมไหมต้องถามอีกคำถามหนึ่ง
<laughs> ต้องลุ้นค่ะต้องลุ้น
กลัวจริงๆโอเคเอาครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ
นะคะ ค่ะ
พรุ่งนี้ก็คุยกันใหม่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด